สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องนุ่นนิ่นนะคะ วันนี้เราจะมาถ่าย One Day with นุ่นนิ่นค่ะ วันนี้กำลังจะไปบริจาคของที่มูลนิธิกระจกเงานะคะ เรา เอาเสื้อผ้ามาบริจาคนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูนิทรรศการจิบลิที่ Central World ด้วยค่ะ โอเค ตอนนี้ต้องรีบแล้วเพราะว่ามูลนิธิกระจกเงาเขาปิด 4 โมงเย็นนะคะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ ตอนนี้บ่าย 3:55แล้ว ที่นี่ staff เขาดูแลดีมากเลยทุกคน เวลามาถึงก็จะมาช่วยยกของนั่นนี่นุ่นมาบริจาคแบบที่นี่ตลอดเลยนะคะ ประมาณแบบ 6-7 รอบแล้วค่ะ ทุกคนถึงแล้ว จริงๆมันมีให้ปั๊มสะสมโตโตโร่ได้ แต่ว่ากระดาษมันหมดอ่ะ ก็เลยจะหาซื้อสมุดน่าจะดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้เข้าตอน 19.15 นะคะ เข้าไปชมนิทรรศการข้างใน ช่วงรอเข้าเราก็มารอกิน After You นะคะทุกคน แล้วก็ เปียผมไปด้วยพลางๆ นี่เราชอบกิน toast ที่ After You มากจริงๆ ส่วนของบิงซูมะยงชิดรู้สึกว่าเฉยๆอะค่ะ แต่ว่า honey toast ที่นี่ก็คืออร่อย เสมอต้นเสมอปลายก็เลย กินได้บ่อยๆ เมนูอื่นก็คือไม่ค่อยกินนะ เฮ้ย <laughs> มันติดเข้ามาด้วยอ่ะ มาแมวค่ะ เฟิร์ฟโอ้ย เพื่อน เรากินแบบนี้ ขนมปังแล้วก็ใส่วิปครีม แล้วก็ใส่ไอติม แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่อ่ะ ตอนนี้ก็ 1 ทุ่ม 15แล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปดูข้างในนิทรรศการกัน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน ตรงนี้ก็จะมีอุโมงค์ด้วย อันนี้ก็เป็น ที่ที่เราจะเข้าไปนะคะ คนรอกันแหละ อุ้ย โมบายฮีโร่อ่ะ น่ารักจังเลย มีรูอยู่ตรงนั้นน่ะ น่ารัก ปุกปุยมาก น่ารัก น่ารักจังเลยอ่ะ อ๋อ จะมีจัดเป็นแบบแกลเลอรี่ภาพนะคะทุกคน ที่เป็นของจิบลิที่ญี่ปุ่นนะ นี่เขาทำกระจกเป็นรูปด้วย น่ารักมาก อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ มีประตูแล้วก็มี เกิดใกล้ๆกันเลยอ่ะ มีจุดถ่ายรูป แต่คนรอเยอะมากเลย ทุกคนพี่เขาอยู่ข้างในนั้นน่ะ แต่เราไม่อยากเข้าไปเพราะว่าคนเยอะจังเลย ตอนนี้เราก็มาต่อคิวเพื่อที่จะถ่ายรูปกับ neko bus นะคะ นี่ เมื่อกี้ตอนถ่ายกับโตโตโร่ก็คือกดดันเวอร์แถวมันยาวทุกคนแล้วมันต้องถ่ายทีละคนน่ะนี่ก็เลยแบบว่ารีบๆถ่ายรีบๆวิ่งนะได้แบบช็อตสองช็อตก็พอแล้ว แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ถ่ายรูปให้เราด้วย หรือว่าเราจะให้เพื่อนถ่ายก็ได้ เย้ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็สนุกดีนะ แต่ว่าเราก็จะแบบว่าจังหวะที่รอคิวถ่ายรูปก็จะกดดันนิดนึง มันจะรีบๆหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนเขาก็อยากถ่ายเหมือนกันนะเนาะ ก็ต้องแบบว่าแบ่งๆกันถ่าย ตอนนี้จะกลับแล้ว เอาไว้คราวหน้าถ้าได้ออกจากบ้านแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย